และแล้วก็มาถึงวันที่ทุกคนรอคอย เย้ Blokees ใหม่ สอง กล่อง StarScream และ Bumblebee บี หนึ่งสองเจ็ด รอกันมานานใช่ไหม ไปพบกันที่ช่องพี่ต้น thetonhero เลย สวัสดีครับ เย้ รอกันนานนะดิ จริง รอนานจริง พี่ต้นเองก็ยังรอนานเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าพี่ต้นเองติดภารกิจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการ volunteer ในประเทศที่พี่ต้นอยู่คือสิงคโปร์ แล้วก็ไป business trip กับพี่เบ๋ วันนี้ครับเป็นวันที่ทุกคนรอคอยแล้วจริงๆ พี่ต้นกลับมาแล้ว thetonhero is back yeah กับ Blokees Band นะครับผมวันนี้พี่ต้นจะพาทุกคนมาดู สอง กล่องนี้และจะรีวิวแบบเต็มๆนะครับ ให้ทุกคนเห็นว่า สอง กล่องนี้มันดียังไงนะครับ กับคอลเลกชันใหม่คือ Blokees Transformer วัน Classic Class Champion Figure StarScream และ Bumblebee บี หนึ่งสองเจ็ด จาก Transformer วัน การ์ตูนและภาพยนตร์ของ Hasbro นี่วันนี้ครับผม Blokees ออกตัวนี้มาเป็นหมายเลขเท่าไหร่ใครจำกันได้มั่ง ตอนนี้มันมีเท่านี้นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้ว ว้าว ตัวนี้นะครับ ข้อสำคัญของมันเลยคือแถม แถม Vehicle นะครับ ที่เป็นนี่ครับ Tank Mode ของเมกราตอนนะครับ และ Bumblebee จะแถม Vehicle นะครับ ที่เป็นในส่วนของ robot นะครับ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ของ Elita One และที่สำคัญเขาแถมอันนี้ให้ด้วย หัวสองแบบ เดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่าหน้าตากล่องเป็นแบบไหนนี่นะ ว้าวสวยมากสวยมากกล่องแบบวิ้งวิ้งเลย เดี๋ยวหมุนกล่องนี้ให้ดูนิดนึงก่อนนี่ดูนะครับตึ๊ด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 นี่อ๋อเดี๋ยวให้พี่เบ๋เข้ามาซูมใกล้ๆกล่องนิดนึงครับนี่เดี๋ยวพี่ต้นจะอธิบายให้ดูนะครับ ตัวกล่องต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่ามีการเปลี่ยนชื่ออย่างชัดเจนนะครับ จากแต่ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า Blokees Transformer Model Kit อันนี้ยังเป็นเหมือนเดิมนะ แต่สิ่งที่แตกต่างและเปลี่ยนไปคือคำว่าตรงนี้ครับ ตรงนี้ถ้าเราไปดูกล่องชุดเซตแรกๆนะครับ เห็นไหมความแตกต่างจะชัดเจนมาก เซตแรกจะเขียนว่า Blokees Figure นะครับ ซึ่ง Blokees Figure ก็คือเป็นคล้ายๆกับ Action Figure เป็นกระเป็น Model Kit นะครับผมที่ออกมาเป็นแผง แต่ ตัวนี้ เขาเปลี่ยนเป็น Champion นะครับ Figure Champion นี่เห็นไหมซีรีส์นะครับผม เพราะอะไรเขาถึงเปลี่ยนชื่อ คือต้องบอกท่านผู้ชมนี้ก่อนว่าในมุมมองพี่ต้นเองเนี่ยเขามีหลายคลาส มีหลายเวอร์ชันมาก และล่าสุดก็จะมี Champion Class ด้วยนะครับ ก็คือในส่วนของ Marvel Infinity Saga เซตใหญ่ที่เป็น เอ็ม เค แปดสิบห้า เขาก็เลยมองว่าตัวเซตพวกนี้จะเรียก Classic Class ก่อน แต่จะอยู่ในฟังก์ชันของแชมเปี้ยนทั้งหมด เพราะ หนึ่ง คือเรื่องของจุดขยับ สอง คือเรื่องของเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์และ accessory สาม คือเรื่องของการที่ทำมาเป็น model kit นะครับ คราวนี้เรามาดู accessory ที่เขาให้นะครับ ตัวนี้ถามว่า accessory น้อยนะ ก็คือมีแค่มือมาให้นะครับ แล้วมาดูแผงด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะจำนวนแผงแล้วก็สีที่ให้มานะครับ คราวนี้เรามาดูด้านข้างก็จะเป็น StarScream แบบนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ครับ Bumblebee พี่ต้นชอบเหลือเกิน เพราะสีมันสวยมาก เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าสีมันสวยยังไง หน้ากล่องก็จะเป็นเหมือนการเปลี่ยนดีไซน์มาใหม่นะครับ แล้วเขาก็จะบอกรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านข้าง พี่ต้นแบบชอบมาก คือดู accessory แม่งเยอะมาก ปืนนะครับนะ แล้วก็ดาบ สุดๆจริงๆ ท่านผู้ชม แล้วก็มีหน้ากากที่เป็นเนี่ยครับ Battle Mode หรือ Warrior Mode นะครับเน่ Battletron นะครับเขาบอกว่า Ambassador นะครับเน่แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้เน่ บี หนึ่งสองเจ็ด เนี่ย ถ้าตามการ์ตูนเนี่ยเขาถูกอัปเปหิโดย Dark Wing แล้วก็ Sentinels นะครับ ลงมาอยู่ที่เลเวล ห้าสิบ ท่านผู้ชม มาเป็นคนเก็บขยะนะ นี่ สองกล่องสวยๆนะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากดูคลิปเก่าๆ สี่ ตัวนี้พี่ต้นรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวจะแชร์ไว้ให้ด้านท้ายคลิปครับ ไปครับ อย่ารอช้าอดใจไม่ไหวจริงๆ ลุยครับ สุดๆไปเลยบอกแล้วว่ามันต้องสุดจริงอ๋อ ตบมือดีครับพี่ต้นยอมรับจริงๆนะครับว่า Blokees สองเซตนี้มันดีจริงๆเดี๋ยวจะบอกว่าตัวไหนดีมากๆและตัวไหนประกอบแล้วเจ็บนิ้วมากๆระหว่าง Bumblebee บี หนึ่งสองเจ็ด และ StarScream นะครับเบื้องต้นต้องบอกท่านผู้ชมนี้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เขาออกมาหกตัวนะครับหกตัวก่อนที่เขาเรียกว่า launch release ก็คือออกมาขายแล้วคือหกตัวแต่มันจะมีที่กำลังจะมาอีกในตอนนี้นะครับอีกสามตัวพี่ต้นจะขอเปิดให้ดูในนี้นะครับผมนี่อีกสามตัวก็คือตัวนี้ครับผมตัวที่เรียกว่า Soundwave นะครับผม Soundwave คือตัวนี้นะครับตัวต่อมาคือ Shockwave นะครับและตัวสุดท้ายก็คือ Ironhide นะครับเพราะฉะนั้นจะออกมาตอนนี้ก็ทั้งหมดเก้าตัวแต่สามตัวที่กำลังจะตามมาเนี่ยต้องรอก่อนนะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงในเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาตรงกล่องที่เป็นภาษาจีนตอนนี้มีขายแล้วนะครับของ Pugo นะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น Blokees Global นะครับที่เป็นลายเส้นแบบ Global จะต้องรอนะครับผมประมาณช่วงสิ้นเดือนนี้จะวางขายทั่วทั้งโลกนะครับผมคราวนี้ถ้าเรามาพูดถึงความสวยงามต่างๆเนี่ยพี่ต้นจะแบ่งออกเป็นสี่ category ตามหลักวิศวกรรมดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง Texture Detail by Design Engineering สอง Articulation by Ergonomic Engineering สาม Function Appearance และ Quality by Quality Engineering สี่ เราจะตามได้ที่ไหนในประเทศไทยนะครับผมและที่สำคัญในประเทศสิงคโปร์ที่พี่ต้นอยู่ตอนนี้หรือทั่วโลกและที่สำคัญใครที่กำลังอยากติดตามนะครับเพจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Blokees Official หรือว่าสถานที่ต่างๆพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปพร้อมคลิปของพี่ต้นเองไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันใน category แรก Texture Detail by Design Engineering ถ้าในมุมพี่ต้นนะพูดถึง Texture Detail by Design Engineering พี่ต้นจะต้องยกให้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับผม นี่ตัวนี้ครับ Bumblebee หนึ่งสองเจ็ด ถามว่าเฮ้ยพี่ต้นทำไมพี่ต้นถึงชอบตัวนี้ในเรื่องของดีไซน์อย่างนี้ครับคือไม่ว่าจะเป็นตัวประกอบนะครับผมด้านในต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนี้ว่าด้านในดีไซน์ของตัวหลังเกราะตัวนี้คือสวยมากยันไปถึงไอตัวที่เป็นเขาเรียกว่า Energon Cube ที่อยู่ด้านในครับที่เป็นขุมพลังในการเปลี่ยนร่างนะครับตัวนี้ที่เป็น All Spark เนี่ยทำให้ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นรถเปลี่ยนเป็นอะไรได้คือดีมากสองคือ Texture Detail ขอยกขึ้นมานิดนึงนะครับคืออย่างนี้ครับ เราลองดูตามร่องตามอะไรต่างๆนะครับเป็น texture detail ที่สวยจริงแล้วก็มันถือว่าแบบถามว่ามันเรียบง่ายไหมไม่นะครับถ้าเราถอดตัวข้างในออกมาที่พี่ต้นบอกจะเห็นว่า texture มันสวยมากถามว่าอ้าวพี่ต้นแล้วทำไมพี่ต้นไม่ชอบตัว StarScream เดี๋ยวพี่ต้นเหยียบอย่างนี้ก่อนนะครับ StarScream พี่ต้นชอบนะแต่ StarScream เนี่ยพี่ต้นติดข้อเสียอย่างเดียวคือเรื่องเห็นมาดีไซน์มันเรียบมากแต่ถ้าถามว่าเด็ก texture มันสวยไหมดูนะ texture ข้างในคือสวยมาก texture ข้างในคือสวยมากเห็นไหมครับและสิ่งที่พี่ต้นชอบ StarScream ในเรื่องของดีไซน์อย่างหนึ่งคือด้านหลังนี่ นี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมครับตรงนี้ถือว่าทำมาเรียกได้ว่าเป็นลูกเล่นที่เป็นดีไซน์ที่เจ๋งจริงคือไอ้ตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นร่องตรงนี้ไหมครับเขาเรียกว่าสล็อตโปกายโยเกะจริงๆสองตัวเนี้ยสอง plate เนี้ยมันจะเป็นร่องบุ๋มๆท่านผู้ชมเมื่อกี้ถ้าเกิดดูในคลิปตอนต้นมันจะเป็นร่องบุ๋มๆแต่ผลปรากฏว่าพี่ต้นเนี่ยเพิ่งไปเห็น part ตัวเนี้ยมันถูกไอตัว manual guide บังอยู่พี่ต้นเฮ้ยมันประกอบมาแล้วมันบังได้เว้ยมันก็เลยออกมาออกมาเป็นแบบนี้แล้วสวยแล้วแถมร่องตรงนี้เห็นไหมเขาทำการดีไซน์ออกมาให้มันเหมือนเลยนะอันนี้พี่ต้นแบบรู้สึกว่างานดีไซน์สองตัวนี้ดีนะครับเป็นแบบเวอร์ชั่นเรียบๆแต่สวยและสิ่งที่พี่ต้นชอบอีกอันหนึ่งของเวอร์ชั่นที่เป็นดีไซน์สองตัวนี้ที่สวยมากและชอบจริงๆคือนี่ งานรถ งานรถท่านผู้ชมขอให้ดูตัวนี้นะเมกะตอน นี่ ขนาดเป็นงานรถแบบดีไซน์จิ๋วๆแบบนี้นะเห็นไหมท่านผู้ชมดู detail ครับ ดู detail ครับแล้วดูด้านล่างครับดู detail เนี่ยเฮ้ยมันสวยมากจริงนะผู้ชมแล้วมันไม่ได้แค่กักเล่นได้แค่นี้นะมันสามารถขยับเป็นรถอย่างนี้ได้ด้วยเนี่ยครับเนี่ยแล้วหมุนปืนได้นะงอท่านผู้ชมโอ้แล้วไอ้ตัวนี้นี่ดีไซน์ของมันนะครับเห็นไหมแล้วดูล้อลูกเล่นนะครับนี่แล้วมันเล่นได้ นี่ โอ้ วู้เฮ้ยเจ๋งนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า texture detail by design engineering คราวนี้ถ้าเรามาดู ergonomic engineering นะครับ พี่ต้นขอยกตัวอย่างตัวนี้ละกัน พี่ต้นคิดว่าลูกเล่นมันน่าจะขยับได้เยอะ พี่ต้นจะไม่ได้ขยับให้ดูแต่จะชี้ให้ดูนะครับ ergonomic เนี่ยคือเขาเรียกว่าหลักกายศาสตร์นะครับ มันคือการเคลื่อนไหวหรือปัจเจกของมนุษย์นะครับ ถ้าเราพูดถึงการเคลื่อนไหวของมนุษย์เราเนี่ยคือแขนนี่แหละขยับไปขยับมาได้ตามที่เราต้องการนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ จุดขยับก็คือ หนึ่ง หัวครับ สอง แขนครับ สาม คือยกไหล่ขึ้นลงได้นะครับ สี่ ลูกเล่นใหม่และเป็นหัวข้อที่พี่ต้นอยากแนะนำขออนุญาตต้องให้พี่เบ๋เข้ามาซูมตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันปิดไปแล้วนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ลูกเล่นใหม่ โอ้พี่ต้นจะเห็นไหมเนาะเดี๋ยวขอขออนุญาตนี่ตรงนี้พี่เบ๋ลองเห็นนะครับ นี่ ลูกเล่นใหม่ตรงนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า นี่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 เห็นไหมครับ มันคือล่องสล็อตแบบใหม่เว้ย มัน Amazing มาก สมมุติว่าเนี่ยเป็นเบ้า เบ้านะครับ ถ้าเรานึกถึงภาพพวกงาน Hasbro ที่เป็นพวก Action Figure ที่เราเปลี่ยนร่างได้พวก Transformer Studio Series ครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นจอยนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นเบ้า แล้วจอยมันจะเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยในเบ้าอย่างนี้เลยนะครับ จอยจะเสียบเข้าไปในเบ้าอย่างนี้ แล้วที่สำคัญเวลาเราหมุนมันหมุนได้เลยนะครับ ไม่หลุด ถ้าเป็นสมัยก่อนจอยจะเป็นแบบนี้ แล้วเกี่ยวกันจำได้ไหม แล้วเราต้องมาประกอบให้มันติดจำได้ไหม หรือบางทีจะเป็นจอยแบบนี้ แล้วเสียบเข้าไปอย่างนี้จำได้ไหม ตอนนี้มันเป็นจอยแบบนี้ แล้วเข้ามาอย่างนี้ แล้วหน้ากว้างมันจะเปิดออก ถ้าสมมุติเราอยากจะเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเราก็แค่ดึงแขนออก อันนี้เป็นดีไซน์แบบใหม่ ถามว่าดีไซน์แบบนี้มันได้อะไรหนึ่งนะครับ ต้นทุนมันถูกลง เพราะว่าลักษณะของการประกอบครับมันเป็น part สองตัวที่สามารถฉีดอยู่ในโมลเดียวกันได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะที่มันเป็นต่อแบบนี้จำได้ไหมต่อแบบนี้มันจะเป็น part ที่ว่ามันต้องเป็น special mold ที่เราวางโมล แล้วตัวเดือยเนี่ยมันจะวิ่งเอาฉีดตัวนี้ก่อน แล้วเดือยจะวิ่งมาฉีดตัวนี้ต่อ แล้วก็ต้องดูร่องสล็อตเพื่อมันขยับได้จำได้ไหมเหมือนในตัวเนี้ยที่มันจะต้องขยับได้อย่างนี้จำได้ไหมครับ เพราะนั้นตัวเนี้ยมันลดต้นทุนได้ แต่ที่สำคัญไม่ได้ลดต้นทุนแล้วคุณภาพจะหายไป คุณภาพยังดีมาก มันหมุนตรงนี้ได้เขาเรียก bicep joint นะครับ คราวนี้ต่อมา เดี๋ยวดึงตัวนี้เอาดูตัวนี้ก็ได้นะครับ หัวกันไปแล้วเนาะตรงนี้แล้ว แขนตรงนี้ได้ครับ มือได้ครับ ช่วงขาตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้ได้นะครับ เอวหมุนได้ เฮ้ย มันดีจริงๆ และที่พี่ต้นขอยกย่องมากๆนะครับ กับการฉีดพลาสติกในแบบนี้ มันคือช่วงของตัวนี้ครับ พี่เบ๋ครับลองมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าข้อต่อระหว่างตรงข้อเท้านะครับ ตอนแรกเว้ยพี่ต้นสงสัยมาก ข้อต่อเป็นอย่างนี้ ถ้าเราข้อต่อจะเป็นแนวตรงอย่างนี้ใช่ไหม แต่ข้อต่อนี้มันเอียงอย่างนี้เว้ย มันเอียงอย่างนี้แล้วมีตุ้มข้างบน สิ่งที่พี่ต้นเจอ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันเจอ defect หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ มันคือหลักการที่อาจจะอยู่ในแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ที่เป็นแบรนด์มาพลาสติก model kit ละกัน แต่หลักการนี้มาอยู่ในพลาสติก model kit ของ Blokees มันคือการที่เราไม่ต้องใช้ ท่านผู้ชมจำได้ไหมมันจะมีตัวตัวหนึ่ง นี่คือตัวนี้ จำได้ไหมครับท่านผู้ชมจำได้ไหม ตัวเล็กๆตุ้มๆถ้าเราประกอบใน Galaxy Version มันจะต้องเสียบแล้วเจ็บมือใช่ไหมแต่ในเวอร์ชันนี้เขาทำมาเป็นแท่งแบบนี้แล้วยืดออกไปอย่างนี้คำถามคืออะไรมันสามารถงอเท้าอย่างนี้ได้เลยเนี่ยงอไปงอมาเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม งอแบบนี้เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยที่พี่ต้นงอคือแบบเนี้ยเฮ้ยมันเจ๋งจริงนี่คือ articulation นะครับสามคือฟังก์ชัน appearance และ quality อย่างที่พี่ต้นเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับทราบนะครับถ้าถามว่าตัวเนี้ยมันลงฟังก์ชัน appearance อะไรมาไหมมันแทบจะไม่มีสติกเกอร์เลยเห็นไหมมันไม่มีรอยสติกเกอร์มันไม่มี decoration screen เลยนะครับแต่ถ้ามาดูตัวนี้ นี่ decoration screen ให้ดูตรงจุดนี้ก่อนเลยครับพี่ต้นเอาแขนขึ้นมาแล้วนี่ครับพี่เบ๋เข้ามาใกล้ๆนะครับมันจะเป็นโลโก้ Megatron เนี่ยครับโลโก้ Decepticon ข้างในนะครับแล้วก็ดูสีนะครับเห็นไหมแล้วดูเวลาเขาลงสีนะครับเห็นไหมเนี่ยดูช่วงหน้าอกดูช่วงแขนตรงนี้ครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า decoration screen นะครับเป็นการที่เรานะครับ top coat ผิวก่อนเอา decoration ไปแปะนะครับแล้วก็ screen นะครับแล้วก็ทำการ topping coat อีกทีหนึ่งหรือ high coating นะครับหรือบางทีก็จะการเป็นการพ่นสีโดยการวางบน jig ก็มีนะครับตัวนี้สามารถลดต้นทุนได้เพราะมันใช้ electrolyte ก็คือการใช้กระแสไฟฟ้าสถิตวิ่งเข้าไปเกาะที่ตัวชิ้นงานนะครับอันนี้คือข้อสำคัญของต้นทุนที่ถูกแต่คุณภาพยังดีอยู่พี่ต้นชอบเสมอนะการที่มันเป็น decoration แบบที่เราไม่ต้องแปะสติกเกอร์เพราะสติกเกอร์เนี่ยมันด้วยอายุของตัวกาวนะครับกาวหนึ่งชิ้นนะครับสติกเกอร์ที่พี่ต้นเคยอยู่วงการเนี้ยมันจะอยู่ได้สูงสุดในอุณหภูมิที่เป็นอุณหภูมิห้องหรือเป็นอุณหภูมิที่เปิดแอร์ที่ ยี่สิบห้า องศาเนี่ยหรือต่ำกว่านั้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นะเพราะมันจะเป็นไอน้ำมันจะอยู่ได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ เดือนนะครับตัวกาวหลังจากนั้นถ้าลองคิดดูนะครับคุณเอาไปตั้งที่แดดตัวกาวมันจะอยู่ได้แค่ประมาณ สาม เดือนถ้าโชคดีๆหน่อยบางคนอยู่ได้เป็นปีเป็น สิบ ปีก็มีนะครับบางคอลเลกชันจริงๆตอนนี้เราต้องบอกว่าถ้าเป็นการ decoration แบบนี้พี่ต้นชอบแบบนี้มากส่วนฟังก์ชันในตัวนี้นะครับก็ยังมาแบบเดิมคือนี่ครับ อ้าวนี่ ตัวนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันสีที่แม่งสวยที่สุดที่พี่ต้นสัมผัสมาในส่วนของการเป็น Transformer เลยเพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นสีฟ้าสีฟ้าเวลาโดนแสงมันเข้ากับทุกอย่างจริงนะครับแต่ตัดภาพกลับมาตัวนี้ตัวนี้ต้องร้องไห้ครับเมื่อกี้พี่เบ๋บอกว่าเฮ้ยอ้วนทำไมสีมันแบบมันไม่ขึ้นเลย ท่านผู้ชมดูนะ น้องไม่มานี่ดูดิ สีส้มมีแค่นี้แล้วโดนโดนตัวบังหมดเราอยากเห็นสีเราต้องถอดตรงนี้ออกอันนี้คือข้อเซ็งนะครับผมของฟังก์ชันตัวนี้เดี๋ยวพี่ต้นคงอาจจะต้องพูดคุยกับทาง ฝั่งของ Voice of Customer หรือ Marketing Team อีกทีหนึ่งในเรื่องของการ improvement นะครับ ก็จะประมาณนี้ สาม category คราวนี้ล่ะเราอยากตามหาจะไปที่ไหนได้บ้าง อันดับแรกนะครับ ถ้าเป็นประเทศไทย พี่ต้นยังแนะนำเสมอนะครับผม เรามีตัวแทนจำหน่ายและ partner ดีๆ แล้วตอนนี้ และที่สำคัญยังเป็นการร่วมมือกันที่ดีมากที่จัดงานครั้งที่แล้วคือ Thailand Toy Expo ก็คือ partner เจ้านี้ชื่อว่า Toy Ins Boy นะครับผม Toy Ins Box นะครับ Toy Ins Box T O Y Z I N B O X นะครับผมเขาจะเป็นร้านนะครับที่จะมีการเอาตู้ vending machine เนี่ยไปวางยกตัวอย่างเช่นไอคอนสยามอะไรต่างๆที่พี่ต้นเคยไปเจอนะครับ แล้วก็เราก็ไปกดสแกนจ่ายตังค์แล้วก็สุ่มตัวกล่องที่เราอยากได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากสุ่มนะครับ ร้าน Toy Inbox ก็จะมีในส่วนของฝั่งร้านที่ชัดเจนคือ Ponyville ลองไปดูได้นะ มีคนแชร์ที่เป็นคนไทยเยอะแยะมากมาย หรือไปดูที่ Facebook Toy Inbox ได้ ส่วนที่สำคัญเลยถ้าเราอยากติดตาม follow up นะครับผม ในส่วนของ Facebook Official YouTube Instagram X นะครับ Blokees นะครับก็จะมี Blokees Official แล้วนะครับ เป็นเพจที่ชัดเจนมาก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับ หรือใครอยากติดตามที่ช่องพี่ต้นเนี่ยแหละ พี่ต้นจะหามารีวิว คลิปต่อไปจะเป็นเซนเซย่าหรือไม่ก็จะเป็น Champion Class Mark แปดสิบห้า นะครับผม หรืออาจจะเป็น Kamen Rider สาม กล่อง สามบล็อก ยี่สิบเจ็ด ตัว ลองมาติดตามพี่ต้นได้เสมอๆ และอีก สาม ตัวที่เป็น Classic Class ของ Transformer วันจะมาเร็วๆนี้แน่นอน สุดท้ายนี้นะครับผม ใครที่อยู่สิงคโปร์นะที่ได้เจอและแวะเวียนเจอกับพี่ต้นไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆนะครับตามห้างสรรพสินค้า Woodland นะครับผมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นออชาร์ดหรือที่ต่างๆ ตามสถานที่สวนสัตว์สวนสาธารณะต่างๆ ทักพี่ต้นได้เลยนะเผื่อโชคดีวันนั้นพี่ต้นอาจจะพกของเล่นไปแจกก็ได้นะครับผม หรือใครอยากจะตามหาของเล่นแบบนี้ Toy R Us จัดจำหน่ายแล้วอย่างถูกต้องที่สิงคโปร์ครับผมสำหรับวันนี้thetonhero Channel นะครับ ต้องลาทุกคนกันไปก่อนกับ สิบ คะแนนเต็มกับคอลเลกชันของ Blokees ไม่เคยอวยครับผม แต่ชอบ Blokees จริงๆ ชอบมากๆ ด้วยที่พี่ต้นเองเป็นหนึ่งในผู้บริหารโรงงานแนวนี้มาก่อน เลยรู้สึกว่าการที่เราเห็น manufacturing แบบนี้ การเห็น injection แบบนี้ การเห็น marketing ที่มีการตอบโต้ แล้วก็มีการเอาสิ่งที่พี่ต้นแนะนำไปไป improve แบบนี้ มันทำให้บริษัทนี้คุณภาพมันดีจริงๆ แถมที่สำคัญประกอบง่ายราคาถูกครับ นั่นคือ Blokees นั่นเองสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ I love you.